ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast ในเวอร์ชั่นของการค้นพบ วันนี้อาจมีเรื่องมาเล่าหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาเริ่มเล่ากันเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของเมื่อวานนี้ครับ 27 พฤศจิกายน ก็มีข่าวว่ายักษ์ใหญ่ที่ทุบสถิติโลกใหม่ในแวดวงเรือสำราญนั้น ได้มีความคืบหน้าครั้งสำคัญ ก็คือ Royal Caribbean ครับ ได้รับมอบ Icon of the Sea ซึ่งเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ก็คือเมื่อวานนี้จากโรงงานต่อเรือของชาวฟินแลนด์ ที่ต้องบอกว่าเขาใช้เวลาในการสร้างเรือลำนี้นะครับ ถึง 3 ปีด้วยกัน เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้มีขนาด 250,600 ตัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นขนาดเรือที่ใหญ่กว่าทุกลำที่เคยสร้างมา แล้วก็จะมีการนำไปใส่ในซีรีส์ใหม่ของ Royal Caribbean ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า Icon of the Sea นี้มีขนาดใหญ่กว่า Wonder of the Seas แชมป์เก่าซึ่งเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันใหญ่กว่าประมาณ 6% ครับ สามารถบรรจุผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7,600 คน ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถิติใหม่สำหรับเรือโดยสาร รวมลูกเรืออีก 2,350 คน ทำให้ Icon of the Sea นั้นสามารถที่จะมีผู้โดยสารบนเรือนั้นได้เกือบ 10,000 คนเลยทีเดียวครับ แต่ว่ากำหนดการเดินเรือครั้งแรกของ Icon of the Sea นั้นจะเดินทางวันที่ 27 มกราคมปีหน้าจากท่าเรือไมอามี่นั่นเอง แต่ว่าสำหรับเส้นทางการเดินเรือนั้น ใครที่อยากจะสัมผัส Icon of the Sea จะต้องไปที่ไมอามี่นะครับ เพราะว่าตลอดทั้งปีสำหรับการเดินทาง 7 คืนจากไมอามี่จะเดินทางไปยังหมู่เกาะแคริบเบียนตะวันออกและตะวันตก และมีการสลับกัน 4 เส้นทางนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันในจุดที่แวะพักที่เกาะเซนต์โทมัส เซนต์มาร์ติน ซึ่งเป็นฝั่งดัชของเกาะเซนต์มาร์ตินนะครับ แล้วก็โรอาตันประเทศฮอนดูรัส แล้วก็คอสตามายาและโกซูเมล เม็กซิโกครับ ซึ่งเรื่องราวภายในเรือนั้นมีอะไรบ้างสามารถไปติดตามได้ในคลิปเก่าๆที่เราเคยทำเมื่อประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมาครับ แต่ว่าเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ แอดไปหยิบเรื่องนี้มาเพราะว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะมองข้ามไปเขาบอกว่ามีหญิงคนหนึ่งครับ เตือนภัยปรากฏการณ์อันตรายจากน้ำที่ถูกกักไว้ ซึ่งหลายคนนั้นอาจจะยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน เขาโพสต์คลิปนี้ลงใน TikTok นะครับ แล้วก็ปล่อยวิดีโอที่มีชื่อว่า Free the Water หรือปล่อยน้ำให้เป็นอิสระ เพื่อแจ้งเตือนผู้ชมที่เกี่ยวกับอันตรายของน้ำที่ถูกกักไว้ และเธอได้เผยว่าความจำเป็นที่จะต้องเททิ้งของเหลวที่อยู่ในขวดพลาสติกที่ไม่ได้นำมาใช้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าจากข้อมูลจาก Texas Water Quality มีรายงานว่าน้ำที่ถูกกักไว้ในขวดพลาสติกเนี้ยเป็นปัญหาสำคัญจริงๆครับ เพราะว่าในสหรัฐอเมริกานั้น เขาบอกว่าน้ำที่อยู่ในแกลลอนน้ำหรือว่าอยู่ในขวดพลาสติก และถูกเอาไปทิ้งในหลุมฝังกลบ มีจำนวนถึงปีละ 22 ล้านแกลลอนเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมันถูกกักเอาไว้ในขวดพลาสติกนั้น เราจะไม่สามารถเติมน้ำนี้กลับเข้าไปในวัฏจักรน้ำของโลกได้อีกอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนครับว่าน้ำที่อยู่ในขวดพลาสติกนั้น ถือว่าเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของโลก เพราะว่าน้ำจืดนั้นถือว่าเป็นเพียงส่วนน้อยของน้ำทั้งหมดบนโลก และไม่มีน้ำใหม่ถูกสร้างขึ้น น้ำที่มีบนดาวเคราะห์ใบนี้และในชั้นบรรยากาศก็คือทั้งหมดที่มี ดังนั้นเมื่อเรานำมันออกมาจากวัฏจักร โดยที่เอาไปเก็บไว้ตลอดกาลในขวดพลาสติก แน่นอนครับว่าจำนวนน้ำทั้งหมดที่จะใช้ประโยชน์ได้สำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ก็จะลดลงนั่นเอง ในคลิปเธอได้แสดงให้เห็นครับว่าเธอไปเห็นขวดน้ำพลาสติกที่วางอยู่ริมถนน เธอก็ไปเปิดฝาขวดแล้วก็เทมันทิ้งครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆครับ แล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์กว่า 2,000 ความเห็นเนี่ย ก็บอกว่าเรื่องนี้มัน Amazing มาก ไม่เคยคิดถึงปัญหานี้มาก่อน และหลายๆคนก็บอกว่าเขาชอบมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเกิดเข้าใจถึงผลกระทบระยะยาวของการที่ทำแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะปลดปล่อยน้ำแบบที่ผู้หญิงคนนี้ทำครับ และหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าน่าจะเอาน้ำที่ตกอยู่ก้นขวดเหล่านี้เนี่ยไปเทรดน้ำต้นไม้ซะยังดีกว่า แต่ย้อนกลับมาครับ แอดก็คิดว่าการที่ใช้ขวดน้ำพลาสติกนี้เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะว่าจำนวนพลาสติกมหาศาลนั้นจะไปจบอยู่ที่หลุมฝังกลบ หรือว่าเป็นขยะในมหาสมุทร เชื่อว่าพลาสติกจำนวนมากนั้นทำมาจากเคมีภัณฑ์ประเภทปิโตรเลียมใช่ไหมครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้ และมันก็จะค่อยๆแตกตัวกลายเป็นไมโครพลาสติกที่ก็ปนเปื้อนอยู่ในน้ำและมนุษย์และสัตว์ก็ดื่มน้ำเหล่านี้เข้าไปอย่างไม่รู้จบเป็นวัฏจักรเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นไอเดียของผู้หญิงคนนี้ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดเราเห็นว่ามีขวดน้ำพลาสติกที่ยังคงมีน้ำหลงเหลืออยู่ การที่เปิดฝามันออกแล้วก็เทมันออกมา แม้ว่าจะเทลงไปบนข้างถนน หรือว่าบริเวณอื่นๆ แอดก็คิดว่าน่าจะเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว แต่ว่าอย่าลืมว่าอย่าไปเทหน้าร้านใคร หรือว่าหน้าบ้านใครที่เขาไม่ต้องการให้หน้าบ้านเขาเปียกนะครับ ถ้าแบบนั้นอาจจะตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> โอเค ข่าวต่อไปนะครับ เป็นการที่นักโบราณคดีเข้าไปค้นพบหลักฐานของอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ถึง 3,000 ตารางไมล์ทั่วยุโรปกลาง โดยใช้ Google Earth ผู้เชี่ยวชาญครับเชื่อมานานแล้วว่าอารยธรรมขั้นสูงที่เจริญรุ่งเรืองในยุโรปกลางตั้งแต่ต้นยุคสำริดและยุคสำริดตอนกลาง โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2,200 ก่อนคริสตกาลจนถึงประมาณ 1,600 ปีก่อนคริสตกาล นักวิจัยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมประวัติศาสตร์จาก Google Earth และข้อมูลดาวเทียม Sentinel-2 ของยุโรป เพื่อค้นหาแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ใหม่อีก 100 แห่งในบริเวณที่ราบแพนโนเนียน ซึ่งเป็นภูมิภาคที่รวมประเทศฮังการีไว้ในปัจจุบัน ซึ่งน่าประหลาดใจครับว่างานวิจัยของเขานั้นชี้ให้เห็นนะครับว่า ศูนย์กลางหรือว่าเมืองขนาดมหึมาของอารยธรรมยุคสำริดตอนต้นถึงตอนกลางที่คิดว่าหายไปในช่วงศตวรรษที่ 16 แท้จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหนครับแต่ว่ามันได้กลายเป็นสังคมแบบกระจายอำนาจและเป็นชุมชนที่เชื่อมโยงกันที่เกิดขึ้นใหม่ซึ่งมีลำดับชั้นน้อยกว่าสังคมก่อนหน้าและก็มีการจัดระเบียบทางการเมืองตามที่นักวิจัยเชื่อมาในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็มีการแค่อธิบายครับว่าแทนที่จะเจอขนาดเมืองใหญ่ๆก็พบว่าหลักฐานนั้นพิสูจน์ได้ว่ามีการพบเมืองขนาดเล็กๆถึงประมาณ100เมืองในบริเวณพื้นที่นั้นซึ่งหลังจากการค้นพบนี้การศึกษาก็ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสาร PLOS ONE ที่ผ่านการกลั่นกรองโดยผู้ทรงคุณวุฒิแล้วทีมนักวิจัยนั้นก็เปิดเผยหลักฐานใหม่นี้ครับว่ามันบ่งชี้ว่าสิ่งตรงกันข้ามอาจจะเกิดขึ้นเพราะอารยธรรมนั้นไม่ได้หายไปแต่ว่ามันถูกแพร่กระจายออกเป็นเครือข่ายสังคมที่ซับซ้อนและมีขนาดใหญ่นั่นเองในขณะที่อีกข่าวก็เป็นการเผยแพร่แผนที่ของเมืองเคมบริดจ์ที่ย้อนหลังไปได้ถึง 2,000 ปีโดยที่เป็นแผนที่เมืองในรูปแบบของประวัติศาสตร์ก็ต้องบอกครับว่าเคมบริดจ์นี้เป็นเมืองในประเทศอังกฤษที่ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัยอันดับที่2ที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับและก็ต้องบอกว่าแม้ว่าแผนที่นี้จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทั่วยุโรปในการทำแผนที่เมืองในแบบของประวัติศาสตร์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่หลายเมืองที่มีการทำนั้นก็ได้พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นั่นเองครับซึ่งเคมบริดจ์นี้น่าจะเป็นเมืองที่มีการขุดค้นมากที่สุดในประเทศอังกฤษแล้วเนื่องจากมีอัตราการพัฒนาที่รวดเร็วซึ่งก็พบสิ่งที่น่าสนใจครับก็คือพื้นที่นี้นั้นมีการผสมผสานระหว่างอาคารที่อยู่อาศัยและอาคารพาณิชย์ซึ่งถูกกวาดล้างไปในศตวรรษที่ผ่านมามีทั้งผู้ผลิตเบียร์ร้านขนมปังงานหล่อเหล็กและพวกมันนั้นก็หายไปหมดในกระบวนการลดการอุตสาหกรรมของเคมบริดจ์นั่นเองครับรวมไปถึงมีการพบว่าบริเวณ Castle Hill แสดงให้เห็นถึงตำแหน่งของกำแพงโรมันและสุสานรวมทั้งเรือนจำของเมืองเก่าด้วยครับที่สำคัญก็คือมีการพบว่ามีทั้งโรงเรียนและก็อาคารมากมายของรัฐและเอกชนที่อยู่ในประวัติศาสตร์ซึ่งส่วนใหญ่คนจะทราบกันดีแต่ว่าในเรื่องของโรงเรียนนั้นเกือบทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกับคริสตจักรและแองกลิกันโดยมีกลุ่มโรงเรียนที่เชื่อมโยงกับโบสถ์เซนต์กิลบนแคสเซิลฮิลและอีกกลุ่มหนึ่งต่อไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเชื่อมโยงกับโบสถ์เซนต์แมทธิวส์อีกด้วยครับที่สำคัญก็คือในแผนที่นั้นก็ยังมีการเปิดเผยเส้นทางที่เชื่อกันว่าเป็น King's Ditch ตาม Downing Street ลง Hobson Street ใต้ Sidney Sussex College ไปยัง Midsummer Common ด้วยนะครับ King Ditch คืออะไร King Ditch ก็คือคลองของกษัตริย์ ซึ่งตามรายงานการสำรวจสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์ของเมืองเคมบริดจ์ในปี 1959 นั้น มีการระบุว่าคลองของกษัตริย์หรือว่า King Ditch นั้นเป็นคูป้องกัน และเป็นคลองขอบเขตเดิมของเมืองเก่าด้านใต้และตะวันออก ซึ่งร่องรอยนั้นแทบจะมองไม่ออก แต่ว่าเมื่อดูจากร่องรอยที่ปรากฏอยู่บนผิวดิน ก็มีบริเวณเพียงสนามตะกร้อในสวนของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ซัสเซ็ก แล้วก็มีคลองอีกสายหนึ่งทางทิศเหนือของแม่น้ำที่ไม่มีร่องรอยที่ผิวดิน แต่ว่าเป็นไปได้ว่าจะเป็นลำธารที่ขุดเป็นคลอง ช่วงยาวส่วนหนึ่งของคลองของกษัตริย์นั้นลึกประมาณ 4 เมตร ซึ่งดูแล้วเป็นคลองขนาดใหญ่ และนำน้ำไหลจากทิศเหนือลงสู่แม่น้ำตั้งแต่สมัยก่อนชาวนอร์มันพิชิตอังกฤษซะด้วยครับ และอาจจะมีการสร้างป้อมปราการใหม่ในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 3 ซึ่งในนั้นมีการค้นพบเรื่อยมานะครับว่าเต็มไปด้วยซากโบราณวัตถุที่บ่งชี้ถึงการทิ้งขยะอุตสาหกรรมและขยะชุมชนตั้งแต่สมัยโบราณ มีเศษภาชนะดินเผายุคกลางและหลังยุคกลางเก่าอีกกว่า 10,000 ชิ้น มีเหรียญทั้งหมด 114 เหรียญ มีหม้อทองเหลืองและก็กระดูกสัตว์เป็นจำนวนมาก มีกระดองหอยนางรม และแม้แต่ส่วนของแขนเด็กที่หุ้มปูนปลาสเตอร์ อายุราวศตวรรษที่ 17-18 ก็มีการค้นพบที่นี่ด้วยครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ก็คาดกันว่าทั้ง King Ditch และก็กำแพงที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับป้อมปราการนั้น ถูกดัดแปลงในปี 1265 ตั้งแต่แรกเพื่อใช้เป็นงานป้องกัน แต่ว่าสุดท้ายนั้นมันก็กลายเป็นท่อระบายน้ำเสียในยุคต่อมา ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลอัปเดตที่น่าสนใจเกี่ยวกับเมืองเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายที่มีการค้นพบทฤษฎีใหม่ที่ว่าด้วยการเกิดน้ำพุลาวาจากการศึกษาการปะทุของภูเขาไฟที่ชื่อว่า Fagradalsfjall ในไอซ์แลนด์ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับ เป็นภาษาไอซ์แลนด์ซึ่งไม่ถนัด ทฤษฎีใหม่ของนักธรณีวิทยาที่เกี่ยวกับการเกิดน้ำพุลาวาจากการระเบิดของภูเขาไฟที่ชื่อว่า Fagradalsfjall นั้น เป็นการศึกษาการปะทุครั้งล่าสุดเมื่อปี 2021 นักวิทยาศาสตร์นั้นก็มีทฤษฎีใหม่ที่เกี่ยวกับสาเหตุและกระบวนการเกิดน้ำพุลาวาของที่นี่ ซึ่งแตกต่างจากภูเขาไฟที่อื่น เพราะว่าน้ำพุลาวาของที่นี่จะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานถึง 6 สัปดาห์ ในขณะที่ภูเขาไฟที่อื่นๆ เช่นในฮาวายหรือว่าอิตาลีที่มีลาวานั้น มักจะพุ่งสูงขึ้นเป็นช่วงๆ ไม่ยาวนานขนาดนั้นครับ และช่วงพักระหว่างการพุ่งน้ำพุแต่ละครั้งนั้นจะสั้นมาก คือเพียงไม่กี่นาที ในขณะที่ภูเขาไฟอื่นๆ ใกล้เคียงนั้นอาจจะมีการพักหลายวันถึงหลายสัปดาห์ รวมไปถึงมีการวิจัยว่าน้ำพุลาวาที่ Fagradalsfjall นั้น เกิดจากระบบแมกมาที่อยู่ในระดับพื้นผิวโลก ในขณะที่ภูเขาไฟในที่อื่นๆ มักจะเกิดจากแมกมาที่อยู่ลึกลงไปในเปลือกโลกนั่นเอง จึงมีความผิดแผกแตกต่างและผลิตน้ำพุลาวาได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่าภูเขาไฟอื่นๆบนโลกทั่วไป นักวิจัยเผยการศึกษาในวารสาร Nature Communications โดยมีใจความว่าภูเขาไฟราบต่ำแบบนี้จะมีห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยหินหนืดครับ และเมื่อหินหนืดลอยขึ้นมา แก๊สจะสะสมและเกิดเป็นฟอง และเมื่อชั้นของแก๊สนี้ยุบตัวลงก็จะทำให้เกิดแรงขับดันทำให้หินหนืดนั้นไหลออกจากห้องใต้ดิน และพุ่งขึ้นไปในอากาศ ก่อให้เกิดเป็นน้ำพุลาวาสีแดงที่สวยงาม ซึ่งการเกิดการพุ่งของพุลาวาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณ 6 สัปดาห์ของที่นี่นั้น จะพุ่งขึ้นสูงระหว่าง 100 ถึง 400 เมตรเลยทีเดียว โดยนักวิทยาศาสตร์ก็ไปศึกษาลักษณะทางเคมีของก๊าซที่พุ่งออกมาด้วยเทคนิคที่เขาเรียกว่า Open Path Fourier Transform Infrared เพื่อค้นหาสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำพุลาวานี้ Open Path Fourier Transform Infrared นั้นคืออะไร คือเทคนิคที่นักวิทยาศาสตร์นั้นใช้ศึกษาลักษณะทางเคมีของก๊าซครับ ซึ่งจะมีลักษณะในการทำงานแบบใช้การส่องแสงอินฟราเรดผ่านไปในบรรยากาศ แล้วก็จะถูกดูดกลืนโดยโมเลกุลของสารเคมี ตามความถี่เฉพาะของโมเลกุลสารเคมีแต่ละชนิดครับ หลังจากนั้นก็จะมีการนำสัญญาณอินฟราเรดที่ถูกดูดกลืนนี้มาวิเคราะห์ ผ่านการแปลงแบบฟูเรีย เพื่อเป็นการแยกสัญญาณออกตามความถี่ ระบุชนิดและปริมาณของสารเคมีที่ต้องการตรวจวัด จากนั้นก็จะแสดงผลออกมาในรูปแบบของสเปกตรัมนั่นเอง ซึ่งผลวิจัยก็ได้ตอบออกมาอย่างชัดเจนครับว่ามีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในเชิงของภูมิศาสตร์ รวมถึงธรณีวิทยาในบริเวณแถวนั้น ซึ่งต้องบอกว่าไอซ์แลนด์นั้นเป็นประเทศที่มีการปะทุของภูเขาไฟบ่อยครั้ง และก็มีการคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในเวลาในช่วง 2 สัปดาห์หรือ 1 เดือนข้างหน้า ไม่เฉพาะภูเขาไฟระเบิด แต่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงต้นปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นจะเกิดขึ้นควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตของชาวไอซ์แลนด์ที่ยาวนานถึง 200 ถึง 400 ปีเลยทีเดียวครับ แต่ยังไม่รวมสถานการณ์ที่ภูเขาไฟเรกยาเนสในไอซ์แลนด์ที่เกิดขึ้นเมื่อราว 10 วันที่ผ่านมา การปะทุของภูเขาไฟนั้นมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้น โดยคาดว่าจะมีการเกิดขึ้นภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้า มีหินหนืดเคลื่อนตัวไปยังใต้เมืองของกรินดาวิก ซึ่งก็มีคำสั่งอพยพประชาชนไปแล้ว มีการเกิดรอยแตกขนาดกว้างประมาณ 1,500 เมตร เป็นระยะทางถึง 15 กิโลเมตร โดยที่ขยายไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นหลัก และรอยแตกดังกล่าวนั้นมีหินหนืดในปริมาณมหาศาลประมาณ 20 ล้านลูกบาศก์เมตร เรียกได้ว่าเป็นการอยู่อาศัยท่ามกลางความตุ้มตุ้มต่อมต่อมของชาวเมืองไอซ์แลนด์เช่นเดียวกันครับ แต่จากการหาข้อมูลของแอดก็ทำให้ทราบว่า นักวิจัยและนักธรณีวิทยาของที่นั่นทำงานอย่างละเอียดและต่อเนื่อง มีการรายงานสถานการณ์ล่าสุดและอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องครับ แน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนอุ่นใจ และสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดก็คือเรื่องราวอัปเดตการค้นพบของวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง หรือใครอยากจะแสดงความคิดเห็น หรือแนะนำเรื่องที่อยากจะให้เรานำเสนอ ก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ